เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โพสต์ถึงอดีตที่จบไป แม่เกตุอดใจไม่ไหวเข้ามาขอพูดบ้าง ชีวิตเจอเรื่องราวทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไป และดูเหมือนจะเจอดราม่าเรื่อยๆสำหรับเจนนี่ รัชนก สุวรรณเกตุ หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ถูกจับตามองเรื่องมือที่ 3 ทำให้เธอและเนเงินจบความสัมพันธ์ลงแม้จะเพิ่งถูกขอแต่งงานไปหมาดๆ เมื่อปลายเดือนมกราที่ผ่านมา และล่าสุดสาวเจนนี่ก็ได้โพสต์ข้อความว่า วันหนึ่งคุณจะต้องขอบคุณอดีตที่จบไป เพราะไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ อย่างน้อยมันก็ทำให้คุณเติบโตขึ้นกว่าเดิม ด้านแม่เกตุก็เข้ามาคอมเมนต์ คนที่ให้กำลังใจเราเป็นล้านนะลูก แล้วเราต้องให้กำลังใจเขาเหมือนกัน เพราะเขาจิตใจดีงาม ทุกข์หรือสุขทุกคนต้องมี น้อยหรือมาก เรามาถึงจุดนี้ได้ แม่ภูมิใจมากแล้ว และในขณะที่แฟนคลับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ